แมนนี่ ปาเกียวกลับมาขึ้นสังเวียนอีกครั้งหลังจากไม่ได้ชกมานาน การกลับมาครั้งนี้เพื่อขึ้นชกกับรุกิยะ อันโป อดีตแชมป์ K1 ในการแข่งขันชกมวยของสหพันธ์ไรซินที่ประเทศญี่ปุ่น วันที่ 28 กรกฎาคมนี้ค่ะ แมนนี่ ปาเกียวรักการแข่งขันมากเห็นได้ชัดจากอาชีพการงานของเขา เขาเริ่มต้นในรุ่นฟลายเวทน้ำหนัก 51 กิโลกรัม และจบที่รุ่นเวลเตอร์เวทน้ำหนัก 63-67 กิโลกรัม ทุกครั้งที่เขาขึ้นชกเขาทำเต็มที่และทำออกมาให้ดีที่สุด และเขาเต็มใจที่จะสู้กับใครก็ได้ไม่ว่าตอนไหนที่ไหน อย่างไรก็ได้ มีนักสู้หลายคนนะคะที่ชอบพูดแบบนี้ แต่ส่วนใหญ่ไม่ได้หมายถึงแบบนี้จริงๆ ก็แค่พูดเพื่อให้ตัวเองดูแข็งแรง มาดูข้อได้เปรียบของรุกิยะ อันโปในการต่อสู้ครั้งนี้กันค่ะ รุกิยะ อันโปอายุเพียง 28 ปี ส่วนแมนนี่ ปาเกียวอายุ 45 ปี ในวงการมวยนั้นนี่เป็นข้อได้เปรียบอย่างมาก ไม่ใช่แค่เพราะเมื่ออายุมากขึ้นร่างกายก็จะช้าลง และปฏิกิริยาการตอบสนองก็จะไม่ดีเท่าไหร่ แต่ยังเป็นเพราะอาการบาดเจ็บที่สะสมมาเนิ่นนานจากการต่อสู้ตลอดหลายปีที่ผ่านมาด้วย รุกิยะ อันโปสูงถึง 184 เซนติเมตร ในขณะที่แมนนี่ ปาเกียวสูงเพียง 166 เซนติเมตร ถึงแม้ว่าแมนนี่ ปาเกียวจะชกกับคู่ต่อสู้ที่สูงกว่าซะส่วนใหญ่แต่ยังไงก็นี่เป็นข้อได้เปรียบของรุกิยะ อันโปอยู่ดี และรุกิยะ อันโปก็เป็นคนตัวใหญ่โดยธรรมชาติอยู่แล้วด้วย เพิ่งได้ดูวิดีโอการฝึกซ้อมของพวกเขาทั้งคู่แล้วมันเซอร์ไพรส์มากที่แมนนี่ ปาเกียวยังดูรวดเร็วและดูฟิตมาก จริงๆ เขาก็ดูฟิตตลอดเวลานะคะ แต่ตอนนี้ร่างกายเขาดูพร้อมมาก พร้อมที่จะต่อสู้ ส่วนรุกิยะ อันโปก็ฝึกซ้อมจริงจังมาก เห็นเขาฝึกซ้อมกับชอน สตริกแลนด์ อดีตแชมป์รุ่นมิดเดิลเวทของ UFC และพูดตามตรงนะคะ จากวิดีโอที่เห็นนี่ ดูเหมือนกำลังต่อสู้กันอยู่บนสังเวียนจริงๆ เพราะพวกเขาฝึกซ้อมกันหนักมาก แต่ละหมัดแต่ละลูกเตะลูกถีบ นึกว่าดูการชกเพื่อหาคนชนะจริงๆซะอีก มีอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่สงสัยว่าแมนนี่ ปาเกียวต้องเคาะสนิมไหมเพราะไม่ได้ชกมานาน 3 ปีแล้ว แต่ถ้าเขายังฝึกซ้อมยังต่อเนื่องทั้งที่ไม่ได้ขึ้นชกตลอด 3 ปีที่ผ่านมา เขาก็คงไม่ต้องเคาะสนิมเยอะ รุกิยะ อันโปไม่ได้ชกมาประมาณ 1 ปีแล้ว แต่ไม่ได้นานขนาดนั้น แถมเขายังออกกำลังกายฝึกซ้อมตลอดเวลาด้วย ที่น่าสนใจอีกอย่างคืออะไรรู้ไหมคะ รุกิยะ อันโปเคยชกกับบัวขาวเมื่อปีที่แล้ว และบัวขาวก็จะเป็นคู่ต่อสู้คนต่อไปของแมนนี่ ปาเกียวด้วย มาเข้าเรื่องกันดีกว่าค่ะ แมนนี่ ปาเกียวจะชนะการชกครั้งนี้ได้ไหม ระดับนี้ชนะอยู่แล้ว แต่เขาต้องทำให้รุกิยะ อันโปสู้ และเอาชนะรุกิยะด้วยการกดดันจากการชกอย่างต่อเนื่อง เหมือนที่เขาเคยใช้กับคู่ต่อสู้คนอื่นๆที่ผ่านมา นักมวยเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความอดทนที่พวกเขามีและเรื่องการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอ เวลาที่ดูวิดีโอที่แมนนี่ ปาเกียวฝึกซ้อมเนี่ยเขาดูชิลมาก และการต่อยนวมแต่ละทีนี่มันบ้ามาก บางทีออกหมัดชุดที่ 200 ครั้งในยกเดียว สุดยอดจริงๆ ซึ่งคิดว่ารุกิยะอันโปไม่คุ้นเคยกับเรื่องแบบนี้ แน่นอนว่ารุกิยะต้องแปลกใจมากๆ และพูดตามตรงนะคะ คิดว่าแมนนี่ ปาเกียวคงไม่ปล่อยให้เขาเริ่มชกด้วยซ้ำ เนื่องจากรุกิยะอันโปเป็นคนตัวใหญ่และสูง แมนนี่จึงต้องประชิดเข้าใกล้ๆ และยิ่งปาเกียวออกหมัดชุดได้มากเท่าไหร่ เขาก็จะสามารถน็อกรุกิยะได้ รุกิยะอันโปจะชนะได้ไหม ก็ได้นะคะ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าแมนนี่จะมาในรูปแบบไหน นักสู้แต่ละคนมีเลเวลที่ต่างกัน และแมนนี่ ปาเกียวก็เป็นนักสู้ในเลเวลที่สูงที่สุด และเขาเป็นนักสู้คนหนึ่งที่มีพรสวรรค์ในการต่อสู้อย่างมากด้วย วิธีเดียวที่มองว่ารุกิยะจะชนะได้จริงๆ ก็คือถ้านักมวยในตำนานอย่างแมนนี่ ปาเกียวไม่เหนื่อยซะก่อน และถ้าปาเกียวเหนื่อยขึ้นมาจริงๆ ล่ะ รุกิยะอันโปก็จะได้จังหวะในการต่อยหมัดรัวๆ ไปที่ปาเกียวมากเท่าที่ต้องการ แต่รุกิยะต้องรักษาระยะห่าง และใช้ระยะเอื้อมและต่อยปาเกียวจากด้านนอกในขณะที่แมนนี่เข้าถึงเขาไม่ได้ นั่นอาจจะทำให้รุกิยะชนะคะแนนได้ เนื่องจากรุกิยะอันโปเป็นนักมวยคิกบ็อกซิ่ง หากเขาเผลอเตะแมนนี่ ปาเกียวแม้แต่ครั้งเดียวนะคะ เขาต้องจ่ายค่าปรับ 5 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 181 ล้านบาทไทย นี่เป็นความคิดที่ดีมาก เพราะบางทีหากนักสู้หงุดหงิดขึ้นมาและโมโหไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เนี่ย ก็จะทำให้พวกเขาไม่ทำตามกติกา ซึ่งเป็นเรื่องปกติในระหว่างการต่อสู้อย่างเช่น จ้องจะเตะเป้าอีกฝ่ายเพื่อทำให้บาดเจ็บและอื่นๆอีก ตื่นเต้นมากเลยค่ะที่จะได้เห็นแมนนี่ต่อสู้อีกครั้ง การต่อสู้คือสิ่งที่ปาเกียวรักและหลงใหล และการต่อสู้ครั้งนี้ปาเกียวชนะแน่นอน ทุกๆคนคิดว่าไงคะ คอมเมนต์มาคุยกันค่ะ